นี่ เปิดออกไป งามอยู่จ้ะ เดี๋ยวเบิง อันนี้เก็บทีละดอก งามอยู่จ้ะ บ่เคยมาเลยจ้ะป่านี่ <laughs> ตอนตอนแรกตอนแรกเจ๊บ่เสือเด้ว่าเขาสิมีเห็ดเนาะแต่ว่า <laughs> ป่ามันก็ส่งมีเห็ดอยู่ดอกแต่ว่าเจ๊บ่เคยมาเจ๊ก็ คิดลบไปก่อนแล้ว <laughs> ทุกท่านดูกลุ่มนี้เป็นชั้นเลยพี่น้องค่ะไปค่ะไปค่ะ โอ้ยเนี่ยอันนี้เป็นไฮไลท์เลยนะจ๊ะเป็นชั้นเลยพี่น้องดู ดูขาน่ะโอ้ยเก็บสิเจ้คุยอยู่นั่นแหละ อยู่ผู้เดียวเดี๋ยวพี่น้อง แต่ว่าปลานี่บ่บ่น่ากลัวค่ะแต่ว่ามันมันลึกอยู่แต่ว่ามันบ่น่ากลัว เพราะว่าเขาฮู้ว่า คนอยู่ในนี่มันอยู่กี่คนอย่างสินะ เออบ่มีบ้าน หลายปานใดดอกค่ะแต่ว่าเขาฮู้จักกันว่าผู้ใดอยู่นี่แน่จังสินะ ก็เลย อุ่นใจนะจ๊ะเดี๋ยวปีหน้าสิ <laughs> มาขอ ยางอีกเทื่อเดอกดอกแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ต้องขอก็ได้จ้ะแต่ว่ามันต้องขอกุญแจเนาะ <laughs> ลังเทื่อก็ป่าเขา เขารักษาเอาไว้นะ ป่าเขากำลังดูแลเพราะนะ ทุกท่านดู เจลืมเห็นลืมดูความกว้าง ของเขาดูดูดูมาแอบดูตรงนี้ ดูไปค่ะไปค่ะ นี่เหวี่ยง <laughs> เหวี่ยงตัวมาอีกอีกด้านหนึ่งจ้ะ ดู โห สวย นึกว่าจะไม่ได้เนาะ เออเจ๊ถามคนชราเจ๊อีกคนหนึ่งเนาะ ถามว่าเขาอยากได้เห็ดอีกบ่เจ๊คือได้ยินเสียง หมาเพิ่นเฮาแต่ว่ามันไก่หลาย พี่ ปาดงามไหม เดี๋ยวเจ๊ก็สิตัดคลิปแบบ ย้อนๆให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะรวบรวบรวมคลิป เอ่อเห็ดที่ว่าเก็บแบบงามๆให้เบิ่งเนาะลางเทื่อเจ๊ก็ ถ่ายแบบย่างหลายจังซี่นะ มันก็ ถ่ายเอาไว้แบบว่าคนเฮามันมักบ่คือกันเนาะก็ ผู้ใดที่ว่า มักแบบใดก็ไปเลือกเอาพุ่นเนาะทุกท่านจะดู ดู เยอะมากค่ะ พุ่นนะ มีแต่ดอกงามๆจ้ะเบิ่งแน่นั่น ปาติโท นี่ค่ะ ถนัดเก็บแบบนี้เนาะ เจถนัดเก็บ แบบถอนขึ้นเนาะ <laughs> แต่จริงๆถอนไปข้างๆก็ได้จ้ะแต่ว่า เก็บจังสี่เจว่ามันม่วนเด้อ โอ้ ขาน่ะ โอ้ยเบิ่งดอกนี่ งาม งามหลายจ้ะ วันนี้ฝนก็จะตกอีกนะ จะฟ้าวๆถอนเอาไปค่ะ จากป่านี่มันอยู่ ใกล้ป่าแถวที่จะว่าเจ๊เก็บเห็ดบ่อยๆติ มันป่ามันใหญ่เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาอยู่อยู่ป่าใดดอกค่ะ ทุกท่านค่ะ โอ้ยแม่ เบิ่งขา ขา ซ้อนหลายค่ะ ว่าอยู่เพิ่นคือว่ามันหลายโพดไปเก็บโลดเพิ่นว่า สวยจ้ะ อันนี้มันหน่อยเนาะ <laughs> แต่มันไม่ได้เละนะเวลาเจ๊แบบ ขยุมเขาน่ะ แต่ถ้ามันดอกมันเล็กเนาะมันก็ใช้เวลาเก็บ <laughs> ใส่ละเพิ่นละ เมื่อนี่ เจ๊เปลี่ยนรถมาเนาะ โอ้ยขากล่องก็อยู่ในอีกรถหนึ่งเนาะตอนแรกตั้งใจว่า ตั้งใจมากวันนี้จะต้องเอาขากล้องมาให้ได้ไง โอ้ย แต่ว่ามัน ทางมาทางนี่มันกันดานเขาเอารถ เอ่อล้อตำมาบ่ได้เนาะ เออ ก็เลยเปลี่ยนเอาอีกรถหนึ่งเอารถที่ว่ามัน เก่าแล้วเอามาเข้าป่าจังสีนะจ๊ะ รถที่ว่าเฮา ขับไปเฮ็ดงานอีหยังสิก็ บ่เอาไปบ่ขับเข้าป่าจ้ะ เป็นลังเทือที่ว่าคันรถนั่นบ่ว่างก็ เออ บ่ขี่มาจ้ะ โอ้ยมันมีงามแน่บ่งามแน่เนาะ ในกอเดียวกันพุ่นเด้อ ไปค่ะเราย้ายตัวมาเอาตรงนี้ โอ้โห โอ้อันนี้มันแห้งอะค่ะ โอ้มันแห้งก็ดีตัว มันคือสตากแห้งไปไปเลยนะจังสี่นะมันแห้งแล้ว จังใดก็เก็บไปตากแห้งอยู่แล้วเก็บไปค่ะ โอ้เนาะ เอาเอายาออกแน่ สิเอาไปยังหลายแท้ยาก็ได้ <laughs> ไปค่ะไปต่อค่ะ นู่นน่ะ เต็มเลยค่ะ นู่นเต็มเลย โอ้ยตอนนี้จะได้ครึ่งตะกร้าแล้วค่ะทุกท่าน นี่นี่อีก เจ๊ก็ไม่ได้ไปไหนไกลอะค่ะอยู่ จุ่มเดี่ยว ไปค่ะเก็บค่ะ เอา <coughs> โอ้โหสองดอกนี้อย่างสวยจ้ะเดี๋ยวนะ หากรรไกรมาก่อนจ้ะ มือหนึ่งถือกล่องมือหนึ่ง ถือกรรไกรตัดจ้ะ <laughs> พี่ ดูค่ะ สวยจังค่ะ ว้ายทุกท่านจ้ะฝนมาอีกแล้วจ้ะ มันสิได้เต็มตาบ่ละพี่น้องค่ะ ฝนมันคือมาจ้ะ โอ้ยยับจะนับยับจะนับจ้ะ จุงกะไม่เอาบางโปนด้วยจ้ะเด้อ <laughs> เจ๊เป็นคนสุรินทร์เด้อพี่น้อง ตั้งเทื่อก็สวัสดีเป็นภาษาเขมร ตั้งเทื่อก็สวัสดีเป็นภาษา ไทยอีสาน <laughs> ปะปนกันไป <laughs> หัดเว้าอีสานเจว่าภาษาอีสานน่าฮักเนาะ โอ้ยเนาะคันเฮาเว้าให้มันม่วนมันก็ม่วนสุภาษาเลยจ้ะทุกท่านค่ะ <laughs> ภาษาใดก็ได้ <laughs> เฮีย เจเว้าภาษา เอ่ออีสาน บ่ได้ดอกค่ะเจเว้าเขมรเนาะแต่ ดั้งเดิมแต่ว่าเจมักเจก็เลย ฝึกเนาะเอาเว้าง่ายๆแหละเจเคยมี แฟนเอ่อคนไทย เอ่อ เป็นคนอีสานนะจ๊ะ เนาะ พี่เห็นไหมโอ้ยบางย่านี่ ดอกกลุ่มนี่งามงามพี่น้องค่ะแต่ว่า ฝนตกมาแล้ว ฝนตกมา ดอกเห็ดเปียกเลยพี่น้องค่ะ <laughs> โอ้ยเนาะ ก็สิว่ามัน แห้งแล้วบ่ต้องไปตากมันหลายจังสินะ โอ้ยฝนห้ำมา เปียกซ้ำ <laughs> โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะสู แต่ว่าเพิ่นบอกอยู่เด้อว่า ฝนสิตกเที่ยงแต่ว่าอันนี้ เพิ่งสิบเอ็ดโมงนึงเพิ่นก็ตกหือ พยากรณ์อากาศก็ได้ เดี๋ยวเด้อจ้ะเดี๋ยวเจ๊เคลื่อนที่ไปตรงนั้นจ้ะกองใหญ่ๆที่เจ๊ดู ถ่ายให้เบิ่ง กุ้มเดียวนี่ก็เกือบเต็มตาแล้วจ้ะ ไปจ้ะ โอ้ยโทรศัพท์ค่อยสิเปียกบ่ เก็บเห็ดหน้าฝนเนาะพี่น้องค่ะ เดือนนี้มันเป็นเดือนหน้า เดือนฝน <laughs> หน้าฝนจังสินะ ฝนตก แต่มันก็ไม่ได้ตกหลายดอกค่ะ พอเก็บได้อยู่ วัดเบิ่งแน่ดอกนี่ไหม งามหลาย ลืมเห็นอยู่ไกลโพด ย่างอีกก็ได้อีกเด้อพี่น้องค่ะค่อยว่า บ่ท่านได้ย่างไก่เด้ย่างอยู่กลุ่มเดียว กลุ่มเดียวเท่านั้น อยู่ใกล้ๆโคกใกล้กัน แต่ว่าทาง ย่างเข้ามานี่มันไก่เติบอยู่ เอา อืมเดี๋ยวเด้อจ้ะ อันนี้มันคือทรงยากแท้แต่ว่ามันงามเนาะ เก็บยากอันนี้ <laughs> กิ่งไม้มันหลายแต่ว่ามันงามเนาะ อันนั้นบ่เอาไปจ้ะมันบ่ค่อยงาม โอ้ดูดอกนี้ <laughs> เมื่อกี้สงสัยเขาเสร็จงานแล้ว สามีโทรเข้ามาว่าเธออยู่ ป่าไหนของสวีเดน <laughs> เออมันมีสองทางเนาะ มันมีสองทางเพิ่นอยากมา ย่างในป่านะพี่น้องค่ะเพิ่นบ่ค่อยได้เก็บเห็ดดำสักเท่าใดดอกเพิ่น มักเก็บเห็ดเหลืองเนาะ แต่ว่าเจ๊มักเก็บเห็ดดำ มักบ่คือกันเนาะพี่น้อง <laughs> โอ้โห อยากให้ทุกท่านมาสัมผัสมากเลยอะ่ะ คือ สวยมากค่ะทุกท่านดูดูขานะ โอ้โห บางทีเจ๊ก็อยากจะให้ขออนุญาตถอนให้ดูนะคะทุกท่าน โอ้โหดู นี่ดู แข็งแรงมากจ้ะ ดูนะเอา เอาคือดึงออกมาพอเบิด พอดแม่ ยางข้างทางแค่นั้นค่ะ เบิ่งนะ ทางอยู่นี่ เจะเลาะข้างทางไปจ้ะเพื่อ ดูทุกท่านกลุ่มนั้นเยอะมากนุ่น เดี๋ยวเราไปกันค่ะ เจ๊ว่าถนนนี้มันวิ่ง เข้าอีกสายหนึ่งได้นะคะ เจ๊ว่านะ โอ้โห โหดู มีกรรไกรตอนนี้กรรไกรจมไปแล้วค่ะ เห็ดมัน ซ่อนกรรไกรเจไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวเลยจ้ะ เดี๋ยวค่อยเบิ้งตัดไปตัดมาลืมกรรไกรไว้ ไว้ในป่าพี่น้อง ได้มาหาอีกรอบหนึ่งตัว <laughs> นี่ค่ะข้ามข้ามข้ามตรงนี้ไปจ้ะ นี่ดูค่ะเน้นค่ะเน้น อุ้ย นี่ เพี่ย ดูค่ะโอ้ย ฝนก็ตกเลยจ้ะ เดี๋ยวค่ะคลานแป๊บหนึ่งโอ้ยคือปยางไปบุ ตอนนี้ใจคลานเลยจ้ะ <laughs> เนอะ ขาพันน่ะ งามสุด ดูค่ะ หักใช้การหักเอาค่ะรอบนี้ นี่ บ่ค่อยเห็นขาเห็ดเนาะ จักเป็นหยังบุ อยากสิหักให้เสียงมันดังๆเปาะๆจังสินะแต่ว่า มันคือบ่เปาะพี่น้องค่ะ <laughs> สิได้แบบฟังเสียงมันฟินๆจังสินะ เจ๊รู้สึกว่ามันสิเหนียวๆเนาะขาเห็ดป่านี่ไหม เพิ่นได้น้ำหลายบ่ ได้น้ำหลายเกินไปติ แต่ละแวกนี่ฝนตกดีด้วยจ้ะ อันนี้ ทางอื่นบ่ตกทางนี้ตกเด้อค่ะ <laughs> อันนี้จากเขาเล่าให้ฟังเนาะสุปีจังสินะ พี่ค่ะ ตอนนี้อ่า เอ่อคนที่มาอยู่แถวนี้นะ ย่างบ่ค่อยได้เนาะ ได้เบิดสุดดอกเลยพี่น้องค่ะ ไปค่ะ ไปเก็บกอนั่นกันจ้ะ นู่นทางนู้นอีกค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บทางนู้นค่ะ เจออีกพุ่มหนึ่ง <laughs> จัดไปอีกพุ่มหนึ่งจ้ะ โอ้ย <laughs> คลิปเจพาเพลินบ่เคยได้จบตอนล่าจากเทือ <laughs> มีแถมอยู่เรื่อยนะจ๊ะทุกท่านจ้ะ <laughs> ขอประทานอภัยโทษจ้ะ เดี๋ยวเจ๊จะไปหาดูก่อนว่า เห็ดเหลืองยังมีเหลือให้เก็บอีกไหมเนาะ ไปพี่น้องจากรถเจ๊อยู่ใสดอก ไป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  <laughs> ไปไปยังเก็บอยู่ โอ้ยข่อยกระไดเนาะข่อยเมื่อแล้วเด้อพี่น้องจ้ะ ไปจ้ะพ้อกันคลิปหน้าจ้ะสวัสดีจ้ะ